ถ่ายคลิป สวัสดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับแมตตี้สะใภ้บ้านสวนนะจ๊ะ มื้อนี้เฮาสิมา ปัดกวาดอนามัยเฮือนเนาะทุกคน <laughs> อีปุ้งดุเนาะมื้อนี้ค่ะแต่ก็ดูทุกมื้อหั่นแหละแต่ว่ามื้อนี้สิถ่ายคลิป ปัดเฮือนเนาะเพราะว่ารถแต่ละคันได้ออกไปเบิดแล้วเนาะข้างหลังนี้ก็เป็นบอนจอดรถของพ่อ ข้างๆนี้ก็เป็นรถอ่าอารันเนาะ ให้อารันนั่นเพิ่นหากนมาแต่เปลี่ยนอย่างรถแมตตี้ก็เลยว่าให้เพิ่นจอดอยู่นอกซะแมตตี้สี อนามัยปัดกวาดใบหมากยมและก็ขี้ดินเนาะทุกคนเพราะว่า ช่วงนี้มันก็อากาศแบบยามฝนหั้นนะแบบเวลาสุเพิ่นขับรถเข้ามาทางในอัน เพื่อนนี่ เพิ่นเหยียบขี้ตมเข้ามาแล้วก็ขี้ตมมันแห้งนะคะก็สิได้ปัดขี้ดินออกแล้วก็มีใบหมากยมเล็กน้อยเนาะทุกคนเดี๋ยวแมตตี้สิปิ้นกล้องให้เบิ่ง เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะ เฮาอยู่เฮือน สองคนสามคนทั้งเจ้าตัวน้อยในท้องเนาะทุกคน เพราะว่าคุณปู่กับคุณย่าไป สิเห็นแมตตี้อยู่บ่นี่เนาะ ส่วนไปเมืองไทยเนาะทุกคนไปเที่ยวกรุงเทพนะจ๊ะ สองสามีภรรยาเพิ่นไปเที่ยวกรุงเทพเนอะอ่ะเฮาก็สิได้ มากวาดอนามัยเพื่อนท่าเพิ่นเนาะ ถ้าเพิ่นมาเฮาก็สิแบบ อัน มันสิปัดบ่ได้เพราะว่าถ้าจอดรถใส่แล้วหั้นนะปัดได้แต่ทางข้างทางข้างแต่ทางลุ่มทางอหย่างบนบ่ได้ขี้ดินมันติดแล้วก็ ปัดบ่ได้เนาะ พอเฮาสิเริ่มเลยเด้ไม่ได้สิปิดกล้องหลังให้เบิ่งมันก็บ่ได้หกแฮงดอกแต่ว่า เห็นก็แบบว่าเฮือนเฮาอยู่อยู่เนาะเห็นแล้วมันก็ อยากปัดหั้นนะมาเดี๋ยวสิแม่ตีสิปิ้นกล้องให้เบิ่งนะจ๊ะ เด้ มันก็บ่หกปานใดเนาะทุกคน แต่สิเพิ่นแบบ แปลงรถแปลงหยังมันก็มีแบบเศษเกียร์เศษอันสก๊อตอีหยังหลายหั้นนะ ก็บ่หลายดอกอันนี้แม่นรถ <laughs> รถของสาวพรเนาะทุกคนเพิ่นมา ให้อารันเซ็กให้แล้วก็เปลี่ยนแบตให้เนาะเพิ่นใช้บริการนำคันที่สามแล้ว รถไฟฟ้าเพิ่นเนาะเด้มันก็มีใบมังยอกมังยมเนาะทุกคน แต่ก็บ่ได้หลายแม่ตีสีอันปัดปัดโฮมโฮมกันแล้วแม่ตีก็สิ กวาด แล้วก็ตักขึ้นรถ ตักขึ้นล้อนี่เนาะทุกคน บ่หลายดอก เดมันว่างเลยเด้แม่ตีตะกี้ให้รถพ่ออยู่นี่ รถอารันอยู่หัน แต่ตอนนี้มันว่างแล้วค่ะหนูก็เลยจะทำการ ทำความสะอาดบ้านค่ะแต่ตรงนี้ ก็สิปัดยากแน่พอมีรถเนาะทุกคนเลย มีรถจักรจอดอยู่ นี่แหละสาเหตุ <laughs> ต้นมังยม อากาศกับแบบว่าอือหือครึ้มเนาะทุกคน แบบ ต้นไม้ต้นหญ้าอีหยังกะเขียวคักเนาะทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศอยู่ในเฮือน แต่ก็เริ่มเป็นขี้ตมเลยเด้นี่ฝนตกได้เมื่อคืนนี้ก็ตก เมื่อคืนนี้ฝนตกนะจ๊ะทุกคน ดอกอินทีกำลังเป็นดอกเนาะทุกคน ป่ะเฮาสิเริ่มทำการปัดกวาดอนามัยเลยนะคะ นี่บ่หลายเนาะ มาเบิ่งกันว่าแม่ตีสิเฮ็ดได้สะอาดส่ำใด <laughs> ก็สิเฮ็ดส่ำสิเฮ็ดได้เนาะทุกคน มันก็บ่ได้อันนั้นแห้งหั้นนะ มาจ้ะ ลุยเลยค่ะ ไปกันเลยแม่ตีสิเริ่มจากทางนี้ก่อนเนาะทุกคน เพราะว่ามันซอกลีกแห้งค่ะนะสิได้ยินอยู่บ่เนาะแม่ตีจะเริ่มจากข้างนี้นะคะ อ่ะทุกคนเรียบเรียบร้อยนะจ๊ะ <laughs> แต่บูสิสะอาดหรือบ่แต่ตาใครกว่าเนาะแต่เก่ามันมีจะมีใบไม้ใบตอกแล้วก็มีอ่าพวกต้นไอเอ้ยบ่แม่นใบมะยมเนาะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หากกันแล้วข้างนี้นะจ๊ะหากกันแล้วบนจอดรถยางแต่บนข้างรถตั้งนิดหน่อยนึงเนาะทุกคนเดยังแต่บนนี้ ยังบ่อนเดียวค่ะไปทุกคนจัดการต่อ ขี้เหงื่อเฮาก็ได้อยู่ เกือบเต็มล้อเนาะ <laughs> ไป ลุยต่อ ก็บ่หลายปานใดเนาะทุกคน ถือว่าออกกำลังกายเนาะทุกคน <laughs> เหือกำลังออกได้นี่โห โอ้ ตอนนี้เราก็ได้ปัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไทยอีกแล้วเอาเจอไปทิมเนาะทุกคนบ่หลายจังน่ะที่เห็นเดียว หารันจับกล้องให้หน่อยอารันเป็นสุภาพบุรุษแห้ง ให้เมียเฮ็ดเวียกยูโร
เอาในตัวอีกได้คลิปเอ๊ะ
ออกกำลังกายนะทุกคนลุกออกมาจะได้แบบ ขยันขันแข็ง แข็งแรง แต่นี่ก็บ่มีเนาะยังมีแต่ขี้ดินหักยามันแลรถจอดมันปัดยาก บางทีเขาก็บ่ไกลเราอยู่นี่ละ หักยามฝนเขาจะจูดบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเปียกแล้วมันก็จะบ่ไหม้ แค่นี้ค่ะแล้วเราสิไปอ่า หลังบ้านโตหน่อยนึงเนาะ มีเจ้าอยู่พวงนึงสิล้าง <laughs> วันนี้เหงาแฮงอีปุ้งเหงามาก อยู่บ้านสองสามคนสามคนเนาะแม่ตีแม่ตีก็สองคนละ อารันคนหนึ่ง <laughs> เราอยู่กันสองคนสามคน สามพ่อแม่ลูก พอเฮาสิเอาล้อไปเนี่ยในนี่ค่ะมีแต่ถ่ายคนงาน ตอนนี้ให้คนงานมาเก็บเอาเนาะเพราะว่าเป็นกองเกียร์ กองเกียร์นี่นะไปขายได้เงินนะจ๊ะทุกคน นี่นะ แต่ต้องหาคนงานมาเก็บเอา ปลูกกระปุกกระปอกแบบจีเพิ่นก็ยามัน เฮ้ยเมื่อยไปทุกคนไปหลังบ้านเนี่ยมันตีสี่ ล้างจอกเนาะ <laughs> ล้างจอกพวงหนึ่งสุเพิ่นพากันกินเป๊ปซี่อะนะ แต่ตีบ่ได้กินดอกเพราะว่ากินบ่ได้นะจ๊ะถือพาเขาให้กินน้ำเป๊ปซี่ปะ คนตอนนี้เราก็ได้ มาหลังบ้านเลยเด้อจ้าเฮาสิล้างจอกเนาะ ไผว่าแม่ตีบ่เฮ็ดหยัง <laughs> ไผว่าแบบคนท้องแลต้องอยู่ละล้าเนาะ พักผ่อนนะคะนะอหย่างบ่อู้ยุงกินนะคะขนาดแป๊บตีปัดเฮือนแป๊บเดียวนึงเนี่ย ยุงกัดค่ะตัวมักแดงๆหนึ่ง เฮาสิล้างซอกไว้เนาะทุกคนเพราะว่า คนไซส์บ่หลายเลยเด้แม่เหลือแต่เฮาสองคน เฮาก็สิไล่ล้างไว้เนาะ ล้างแก้วนะคะ ก็สิเห็นนะนะทุกคนเนาะ สิสิกลมเอามันนี้จ้ะ เพราะว่าขึ้นอยู่ไปนี้มันละเอียด มันเห็นแต่ในเฟิงหน้าผาก <laughs> หลายคนไหมคะ หลายคนมัก อ่า มักท้วงแม่ตี้ว่าแม่ตี้ตุ้ยเนาะ ตุ้ยขึ้นแห้งอีหลีเนาะทุกคน หน้าก็แบบบวม อีหยังก็ตนก็โตอีหยังก็แบบบวมไปเลยค่ะนะ แต่ก็อย่ามันเพื่อลูกเนาะทุกคน ลูกออกจากสิรถ เอ้า อ้าคือมีแต่เพิร์ดแทนค่ะ ใครทำอะไรกับมันเนี่ย อ่ะทุกคนหลังจากเรา ล้างโจกแล้วปัดเฮือนแล้วเนาะ คันยุงกัดน่ะ เฮาก็สิ ลงไปตลาดเนาะลมกันกับมาลันบ่ได้มีในแผนนะนี่ <laughs> ลมกับมาลันว่าเฮาสิกินหยังมื้อแลงอยู่กันส่ำนี้ อาลันก็เลยชวนว่ากินซินดาดเนาะเพราะว่า อากาศก็แบบเหมาะๆในหั้นนะอากาศแบบคือฝนสิตก <laughs> กินซินดาดอุ่นๆคือสิแบบ แซ่บหั้นนะผู้ทางหลังเพิ่นก็ยังแบบ <laughs> เตรียมล้างรถเนาะทุกคนล้างรถสะพรให้เอี่ยมๆแล้วก็สิแปง เฮาค่ะแม่ตีก็สิเฮ็ดเวียกของแม่ตีเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเวียกของเพิ่นแล้วเลยเด้แม่ตีแล้วสองอย่างแล้วล้างซอกแล้วก็ ปัดกวาดอนามัยพื้นเฮือนเนาะทุกคนก็ถือว่าสะอาดขึ้นหลายเติมเนาะ แม่ตีก็บ่ได้อัน บ่ได้ตั้งใจที่ดีว่าแบบว่า ตั้งใจแบบว่าเออถ่ายคลิปแล้วก็ปัดเฮือนบ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อบ่แม่นอันนั้นเด้อแม่ตีปัดตลอดนะจ๊ะ ก็เลยแบบบ่มีหยังหยังเฮ็ดแม่ตีก็เลยเออคิดได้ว่าปัดเฮือนแล้วก็ถ่ายคลิปเฮ็ดไลฟ์แบบชีวิตประจำวันแบบนี้แบบนี้ซะเนาะ แม่ตีสิลงตลาดไปซื้อผัก ซื้อซีน ซ้ำนี้แหละเพราะว่าแจ่วซินดาดนะเฮาซื้อมา มื้อนั้นน่ะกินกินกับอลิส ยังอยู่เนาะยังถุงหนึ่งเฮาซื้ออันเฮาซื้อแจ่วอีกอันเพิ่มเด้เฮาซื้อแจ่วเพิ่มอีกครึ่งโลเนาะ ก็เลยยังอยู่ แม่ตีสิลงไปซื้อแต่ซีน ซีนก็สิซื้อซีนที่อ่ะ ที่มันสำเร็จแล้วเนาะเพราะว่า อารันก็กินได้แม่ตีก็กินได้เนาะเพราะว่าตอน ที่ผ่านมาน่ะ พ่อกินน้ำเขาต้องได้ซอยซีนนะจ๊ะซอยซีนแบบหมูสดๆค่ะนะแต่ว่าแม่ตีสิซื้อเอาหมูสไลด์จ้ะ นี่ขี้คร้านซอย ถ้ามันแข็งๆนะเราจะซอยง่ายอยู่เนาะแต่ถ้ามันแบบ เขาซื้อใหม่ๆนี่มันอ่อนแล้วมันซอยยากมันบ่เป็นตอนแบบ มันจะเป็นตอนใหญ่ค่ะนะมันตีซอยบ่เป็น <laughs> มาทุกคนเราจะลงตลาดเลยเนาะแต่ว่าแมตตี้จะบ่ได้ถ่ายตอนลงตลาดนะจ๊ะเพราะคลิปนี้มันก็รู้สึกว่าสิยาวมีแต่แมตตี้ขึ้นมาแต่ตลาดแมตตี้สิถ่ายต่อแล้วก็เตรียมเครื่องอุปกรณ์เฮ็ดกินสินดาดเนาะทุกคน บางทีก็สิโทรชวน เล็ดกับนุ่มนิ่มเนาะสองผัวเมียเพิ่นมากินน้ำเป็นหมู่เป็นหมู่กันเนาะ เพราะว่าเราอยู่สองคนก็เหงาเนาะ <laughs> มื้อนั้นก็กินแต่ มีพ่อมีอลิสมีอลันมีแมตตี้มื้อแม่อันแม่ตาไปนอนอยู่วัดเนาะ อันนี้ก็สิกินแต่สองคนหรือว่า เล็ดกับนุ่มนิ่มสิมาก็น่าจะเป็นสี่เนาะเฮาบัดเฮาเฮ็ดแล้วจะสิโทรชวนซุเพิ่นมานี่จะแบบว่า ชวนหมู่มากินเลยหั้นนะ <laughs> ป้าทุกคนแมตตี้จะลงตลาดนะจ๊ะ อืมอียุงกัดหนู <laughs> ไปกันค่ะ อ่ะทุกคนตอนนี้แมตตี้ก็ได้ขึ้นมาจากตลาดแล้วเนาะซื้อผักซื้อซีนขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแมตตี้ก็สิได้เตรียมเครื่องเฮ็ดจินดาเลยเนาะเพราะตอนนี้มันก็ค่ำแล้วหกโมงแล้ว เพื่อเราได้กินก็คือสิแม่นประมาณเจ็ดแปดโมงเนาะ เราสิเตรียมก็สิได้เตรียมคนเดียวแต่ว่าแมตตี้สิบ่ได้อ่ะอิหยังวะสิบ่ได้ถ่ายตอนแมตตี้เตรียมเนาะทุกคนเพราะว่าเฮ็ดคนเดียวแล้วมันย้านมันช้าแล้วก็แบบเพราะว่าแมตตี้แบตแมตตี้ก็สิเบิดแน่หั้นนะ แบตประมาณยังอยู่สิบปลายเปอร์เซ็นต์นี่แหละยันแบตดับเนาะทุกคนเราจะเตรียมแล้วก็บัดเราเตรียมแล้วเราจะมาถ่ายต่อนะจ๊ะทุกคนเด็ก ไป ไปกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวบอลเฮาสิกินก็สิกินบอลนี้ บอลเก่า ทางหลังเขามีแต่ซาลิตา เฮาสิกินบอลนี่แหละ นี่ค่ะข้างล่างนี่ค่ะ เราจะกินตรงนี้ ถ้ากินอยู่เนาะก็ยุงเนาะทุกคนยุงหลายอะไรช่วงนี้ยามยามฝนยุงหลายเนาะ มาทุกคนแม่ตีขออนุญาตไปเตรียมเครื่องเฮ็ดซินดาดก่อนเนาะ เตรียมได้แม่ตีจะมาถ่ายต่อเด้อค่ะเด้อค่ะ อ่ะตัดภาพมาตัวนี้ <laughs> เฮาก็ได้อีปุ๊กนึงมาซอย <laughs> บอกเพิ่นว่ามาตะเวนเด้อว่ะเพื่อจะมาช่วยกัน ให้เพิ่นส่งผักเนาะแม่ตีกะแกะกุ้งแล้วก็ล้างซีนล้างอย่างแล้วเรียบร้อยแม่ตีสิต้มน้ำซุปซะบัดนี้ สบายดีค่ะแม่น้ำนิน
สบายดี
นี่ <laughs> นุ่มนิ่มแม่น้ำนินนะจ๊ะ จักได้คลิปเพิ่นก็จักฮอดกันใด เด้แม่ตีกะได้เตรียม ซีนอหย่างขึ้นโต๊ะแล้วพูดแล้วเฮาสิกินอยู่ลุ่มพูดเลยแต่ว่าเฮาขึ้นโต๊ะไว้ก่อนนี่ นี่ค่ะ เยอะแยะแยะแยะ โอ้ทานกระแป้งรสเนาะ โอ้ยเพลงยันพันตีลิขสิทธิ์เนาะทุกคนแมตตี้จะเตรียมเครื่องต่อก่อนนะแมตตี้ขออนุญาตต้มน้ำซุปก่อนเด้อค่ะเพราะว่ามันก็ค่ำแน่แล้ว มันใส่แรดผู้ดังไพ่
เพิ่นเอาตามหาเตา
นี่ได้เต่านี่นะ ไก่เต่าได้เลย
เอาเตาตัวนี้
เออนี่นะเต่า มา โอ้ยเอามาซอยซ่อเด้อนี่เด้อ จีแจ๊จีแจ๊
เรากินแล้วแซ่บก็ให้มาแน่ละมื้อนี้
อ่า
เอาเตาหน่อยบ่เตาใหญ่เนาะ
นี่เอาตัวนี้เออไซส์ตัวนี้แหละตัว ฮัลโหล สมาหลายจุกเลยนี่ค่ะ สี่อย่างเพิ่นก็เข้ามาเลิศนะเฮ้ย อันนี้ เอาเอาเอา <laughs> พักคลิปไปก่อนนะจ๊ะ ฮาย
หา
ใช่เลยกินสาร
แม่ลูกส่งนะเนี่ย
ไม่ใช่ เหลียว
<laughs> นี่ ตอนนี้เราก็ได้
ลอง
ลงมือเลยเนาะ
ลองกินกัน
แต่ยังบ่ได้กิน <laughs> กำลังปรุงแต่งเนาะ
ไปเดียว
ผูกตัวน้อยๆนะกินก่อนแหละนิน กินอะไร
สบายดี
สวัสดีค่ะ
สบายดี เออ
ฮะว่าไปไหน
สบายดีเออสบายดี
ดี <laughs> ได้จะดี
กำลังสุกี
สบายด
เฮ้ยเท้าเออ
อ่ะ นี่อันนี้ก็ได้พักเฮาน้ำนินล้าง
เดี๋ยวเอาพักลงก่อน
นี่ใช้เท้า
มาจ้ะ เออ
เออเราบ่อยู่
เราจะเตรียมซีนอาหารอย่างขึ้นก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้มันจะ จะโมงเลยนี่ค่ะ
แปดไปเจ็ดไป
แปดแล้วบ่
เจ็ดโมงสิบ
เออ
เจ็ดโมงสิบไป
พอดีรู้สึกว่าอุ่นๆหน่อยนึงเนาะอย่าร้อนๆอยู่ได้นี่
จุ่มลงเลย
โอ๊ะ
เขี่ยลงปักลง นี่ ซีนเฮาค่ะ มาเลยทุกคนเด้อเดี๋ยวมีซีสิถ่ายต่อตอนกินเนาะกินอวดทุกคนก็ <laughs> ให้มันสุกซะก่อน
กินหมูกระทะ
หมูกระทะปะปุ
ไอ้ว่าหมูแพ็ค
คิว นะทุกคนตอนนี้ซีนก็สุกละ ขออนุญาตกินอวดนะจ๊ะ เห็นในไฟย่างน้ำก็ขอโทษขออภัยเด้อ
มามันคือใส่ มา
นี่ เบิ่งน้ำก้อยอยู่บ่ มือกล้องแล้วกัน นี่
โอ้ได้โอ้ได้
อือหือ
ลูกลันหายได้โอ้นะ
ปรุงถึกใจสิ่งนี้
โอ้โอ้
ฮ้อนมาเนาะ
มาได้มามา
จะเข้าบายฮะ
โอ้
เอาไปไว้เลย
อร่อยมากชิมกุ้งอ่ะ
อุ้ย
บ่ได้อันนั้น
กินอยู่เฮือนคุ้มกว่าอยู่ห้านเนาะทุกคน เขาอยากอย่างเขาซื้อมาให้กินนะ
กินอยู่ห้านผัด
มา
สบายกว่าอยู่เฮือน
กินอยู่ห้านนะสบาย
<laughs>
มันความแตกต่างมันกะ
มันต้องแลกกับความสบายอะไรจริงๆเงินล้าน
เออ อันนี้ก็เชียร์อะไรคือกัน
คิดจะว่าเสียค่าล้างจานนำเด้อ
อืม นี่
ค่าแฟบค่าหยัง
ขาแขวบ
โอ้ยมือกองสั่นกะกำลังสิกินแซ่บๆ อืม อร่อยค่ะมาด้วยพี่น้องเด้อ กินหมูกระทะน้ำกันจ้า กินเหมือนรู้ทุกคนไหม น้องนิ่มผักบุกินหมูมัน ส่งนะ ชวนกันผู้สาวชวนกันกินที่ได้
เอากิน
ลง ลงคลิปอยู่บ่เนี่ยช่วงนี้
ยังไม่ลง
เออไปถ่ายสวนให้เบิ่งแหน่
ไปไปย้อนฝนฝนตก
อืมอืม
เออน้องเจริญพระราชพาแม่พุ่งกิ้งวะ
กินกัน
<laughs> ตายละ
น้ำนิ่นกับน้ำนิ่นกับสิบ่มีบอลอยู่เด้
หนทางเลยนะ อืม
อ๋อ
ได้ไพ่ก่อนได้ไพ่ก่อน
ได้ไพ่ได้อันตูบแล้วก็เนาะ
อืมทางทางไปอันตรายได้เหรอทางกับบริเวณที่ดี มาทุกคนขออนุญาตกินก่อนเนาะ ให้ร้านกินให้เบิ่งดูเดี๋ยวมีตอนซุปอยู่นี่ กินมาดูเฮ้ย
ให้คนกินเบิ่ง
เด้ตัวกันตัวคน
กินให้เบิ่งเบิดหม้อเลยบ่
บัวแล้ว โอ้เนื้อหมูเยิ้มๆมากเลยจับมันไม่ถ้วยนะ
โอ้ยสองสไตล์
<laughs> เป่าอันควันออกจนตัวลมส่งหน่วยนะทุกคนพากันกินอยู่ในเด้ อยู่นอกกันยุงหลายโพด
เครื่องระบายอากาศจำเป็น
<laughs> ระบายอากาศเป่าลม กินไปอะไรให้เป็นตะแซ่มานะ
กินได้เป็นแต่
อืม
กินที่ปาก
กินใช่ป่ะ
<laughs> อู้หูนะไหม จะมักเห็ดได้ตอนนั้น
มันคนละช่องแล้วนะเนี่ย
รออาทีก็ยังง่างๆอยู่เทิงพุ่นเนาะ มาจ้ามาจ้าขออนุญาตกินก่อนเด้อ อันนี้คุณพ่อลูกสอง
แถบ
แม่ลูกสองอันนี้ก็ได้ คักคัก
รวมกัน
รวมกันเป็นพ่อลูกซี่
สี่
<laughs> แม่ลูกซี่ ปะปะ มาเลยค่ะนี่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  อ่ะทุกคนตัดภาพมาตอนนี้กะเราได้กินอิ่มแล้วเรียบร้อยเนาะเมียนแล้วเรียบร้อยแดดกับนมนิ่มกับแม่นทุกคนพากันเมื่อเลยเนาะเพราะว่า ลูกน้อยเพิ่นอยากเมื่อเด้ <laughs> มาหาอาบน้ำอาบในว่าซั่น เฮาก็สิได้ปิดคลิปนะจ๊ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีแต่ อนามัยเฮือนและก็ เฮ็ดเวียกเฮือนหั้นแหละเนาะทุกคนแล้วก็พากันกินซินดาดเนาะทุกคนซุ่มเซลเล็กน้อยนิดนึงนะจ๊ะ อ่ะเฮาสิได้ปิดคลิปเนาะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแมตตี้ในเด้อเบิ่งโฆษณาซอยแมตตี้แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ คลิปต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ